สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้โบ้กุ้งออนทัวร์มาทำไก่ทอดกรอบขายด้วย
จ้า มื้อนี้กุ้งมีออเดอร์ เขาสั่งไก่จ้ะ สั่งตีนไก่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ไก่ เขาเรียกอะไร
ไก่
อกไก่เนาะ เออ ไก่ไม่มีกระดูกพี่น้อง ซุปเกล็ดขนมปังพี่น้อง กุ้งเลิกกะมา ออกกะมาจ้า 8 โมงก็คือต้องมาทำของส่งออเดอร์จ้ะพี่น้อง บ่มีหน้าร้านจ้ะพี่น้อง แต่เฮ็ดอยู่ในห้องจ้ะพี่น้อง ส่งตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเนาะจ้ะเนาะ ไปดูกันจ้า สิน่าแซ่บบ่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า นี่จ้า อุปกรณ์จ้า ตัวนี้มีตีนไก่ มีอกไก่จ้าพี่น้อง ถุงเตรียมพร้อมมาเบิดแล้วจ้า ตัวนี้พวกแป้งเนาะจ้าเนาะ น้ำมันจ้า ซอสหอยจ้าพี่น้อง น้ำปลาจ้า ซอสมะเขือเทศ ผงชูรส รสดีจ้าพี่น้อง ตัวนี้ก็ผสมใส่กันแหละจ้าพี่น้องเนาะจ้าเนาะ ผสมแป้ง รสดี ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง แล้วจะเอาน้ำลงแล้วก็มาคนกันเนาะจ้าเนาะ แล้วก็เอาไก่มาใส่จ้าพี่น้อง เบิ่งตอนต่อไปเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า หมักไก่ละจ้า ตีนไก่จ้ะ เริ่มเสียบไม้แล้วจ้าพี่น้อง แล้วเอามาซุปเกล็ดขนมปังจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า เดี๋ยวค่อยลงทอดเนาะจ้าเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้อง เทื่อแรกว่าจะเสียบไม้จ้าพี่น้อง เสียบไม้บ่ได้ซ้ำ มันลงกระทะบ่ได้จ้าพี่น้อง ต้องถอดไม้ออกจ้า ไก่ป๊อป ไก่ไม่มีกระดูกจ้าพี่น้อง ต้องถอดไม้ออกจ้า มันลงกระทะบ่ได้จ้า พร้อมส่งจ้า ขอบคุณนะคะสำหรับออเดอร์นะคะ ทุกออเดอร์นะคะ โบ้กุ้งออนทัวร์เด้อพี่น้องเด้อ ไปส่งแล้วจ้า รอบแรกอะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย ตีนไก่ยั่วๆ เด้อพี่น้องเด้อ สามตีน 20 จ้า ตัวนี้ส่งสามตีน 20 จ้าพี่น้อง พร้อมส่งรอบสองจ้า รอบสองจ้า